สวัสดีครับผมวันนี้อยู่ในช่อง Toner nine นะครับผมวันนี้ผมไม่ได้มาเล่นเกมอีกแล้ว วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องการเล่นเกมนะครับผมนะเกมมันก็มีมานานแล้วใช่ไหมทุกคนน่าจะรู้ ไม่รู้ทุกคนก็เล่นกันเออบางคนก็ไม่เล่นนะเกมแบบบางทีมันรู้สึกเบื่อหรือเปล่าท่านผู้ชมรู้สึกเบื่อเหมือนผมหรือเปล่าถ้าเด็กๆนี่น่าจะยังไม่เบื่อนะแต่ถ้าอายุเยอะขึ้นมาอีกสักหน่อยน่าจะเบื่อไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผมอันนี้ผมแค่เอาความคิดเห็นเฉยๆสำหรับตัวผมนะเว้ยเล่นเกมผมเล่นเกมมาตั้งแต่ประมาณอายุประมาณ สี่ห้า ขวบนะเออเดี๋ยวลืมบอกวันนี้อยู่ในหัวข้อเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องเกมโอเคมาไปต่อกันเลยเอาถึงไหนแล้วไอ้สัตว์เออผมก็เล่นเกมมันตั้งแต่อายุห้าขวบหกขวบใช่ไหมมันก็เล่นมาเรื่อยๆแต่ก่อนผมเล่นมาริโอนะมาริโอ หลายๆคนอาจจะรู้จักหรือไม่รู้จักไปเกมที่โดดไปเก็บเก็บเก็บของไปเรื่อยๆแล้วก็ผ่านด่านเออเป็นเกมที่ฮิตมากช่วงนั้นช่วงนั้นผมเล่นเกมอยู่ประมาณอายุห้าขวบน่าจะประมาณปีสี่ห้าปีสี่หกหรือปีสี่เจ็ดนี่แหละประมาณนั้นน่าจะถ้านับป่านนี้ก็สิบสาม สิบสี่ สิบห้าปีตอนนี้ผมก็อายุยี่สิบสามนะก็แก่แล้วอายุเยอะใช่ไหมเออทุกคนน่าจะมีใครอายุเท่าผมไหมว่าคนที่ดูที่ดูช่องผมไม่รู้เหมือนกันส่วนมากผมผมเห็นมันมีแต่เด็กๆนะเว้ยเออแต่ก็ดีมีเด็กมีผู้ใหญ่ก็ปะปนกันไปแต่ส่วนมากจะมีเด็กนะคนที่ดูช่องผมนี่อายุสิบสี่ถึงสิบแปดประมาณนั้นเออ จะเล่าถึงประสบการณ์การเล่นเกมนะครับผมนะผมว่าการเล่นเกมมันก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตใช่ไหมแบบทำให้เราคลายเครียดได้บางคนก็เล่นแบบจริงจังจนได้ไปแข่งมีเงินรางวัลเลี้ยงตัวเองได้อย่างเงี้ยเอออันนี้ก็ชื่นชมนะครับผม แต่คนที่เล่นแล้วไปแบบเล่นในเกมแล้วไปแบบไปทำไม่ดีไม่ร้ายในชีวิตจริงกันนั้นก็ไม่ใช่ใช่ไหมเออไปตีรันฟันแทงกันเนี้ยผมเห็นออกข่าวบ่อยอยู่นะแต่ก่อนจนถึงทุกวันนี้เลย แล้วก็การเติมเกมบางคนก็ขโมยพ่อแม่มาเติมเงี้ยเออผมก็เคยนะเว้ย <laughs> สมัยเป็นเด็กเว้ยเอาตรงๆนะ แบบขโมยเงินพ่อเงินแม่ไปเติมเกมเนี่ยแล้วก็ไปเล่นเกมแต่ไม่ได้ไม่ได้เยอะอะไรหรอกสี่สิบห้าสิบบาท แต่ก็เยอะแหละสมัยนั้นประมาณเมื่อสิบปีก่อนนะ แต่ก็ทุกวันนี้ก็จะพยายามหาเงินให้พ่อให้แม่ใจนะครับ <laughs> ก็รู้สึกผิดเหมือนกันนะแต่ก่อนไปขโมยเงินพวกเองเคยปะ พี่ว่าพวกเองต้องเคยใช่ไหม แต่เคยก็บอกมันเลยนะ แต่อย่าไปทำนะมันไม่ดีนะขโมยตังค์พ่อแม่เขาเก็บไปใช้นะผมเพิ่งมาคิดได้เลยผมไม่รู้ แล้วก็เกมก็มีมาเรื่อยๆใช่ไหมแต่ก่อนมันก็ไม่มีเกมออนไลน์เนาะเกมออนไลน์มีมากี่ปีแล้วอันนี้ผมก็ไม่ทราบนะแล้วทีนี้มันทำให้เปิดโลกกระทัดเยอะ กว้างขึ้นเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นเกมในโทรศัพท์ใช่ไหมเออที่เราเล่นกันเนาะ เกมโทรศัพท์ก็จะมีพวก ROV พับ จี Free Fire อะไรต่างๆเออ Call of Duty อะไรก็ว่าไป แอล แอล อะไรก็ว่าไป แล้วนี่ก็มีการเปิดไมค์คุยกันใช่ไหมเออแล้วแม่งด่ากัน ไม่ไม่เว้นเด็กไม่เว้นไม่เว้นผู้ใหญ่อะแม่งด่ากันหมดเลยด่ายับเลยสวดยับเลยบางบางคน แบบด่ายันพ่อยันแม่ยันโคตรเลยลากเงาอะไรแม่งด่าไปหมดเลย แต่ผมเล่น ROV ผมก็ด่านะแต่ผม ไม่ได้แบบเจาะจงขนาดนั้นไม่ได้แบบ รุนแรงขนาดนั้นนะ แต่บางคนแม่งด่าแบบดูถูกเหยียดหยามอันนี้มันมันก็เข้าข่ายแบบทำให้แบบเขาเรียกว่าอะไรนะให้คนให้คนที่เขารับฟังอ่ะบางคนเขาเขาแบบ เขาเรียกว่าอะไรเก็บไปคิดเงี้ยเฮียแล้วแบบมีข่าวคนฆ่าตัวตายเพราะเกมเงี้ยอันนี้ผมไม่รู้ว่าเหตุผลอะไรนะที่เขาทำ แต่อีกอย่างเรื่องเกมมันก็มีดีอย่างหนึ่งนะบางทีเออก็เขาเรียกว่าอะไร แบบบางคนก็หาคู่ได้ในเกมเออมีนะแต่งงานเจอกันในเกมเงี้ยมีนะ มีเยอะนะผมผมว่านะแต่งงานจนมีลูกกันนะอีกอย่างการด่าเพื่อให้ฝ่ายตรงข้ามหัวร้อนก็จะไปด่ามากมายนะบางคนมันเก็บไปคิดจริงๆนะเว้ยพวกมึงถ้าด่าแบบดูถูกเงี้ยอย่างผมเนี่ยโดนดูถูกบ่อยมากเป็นคนอีสานมันไม่รู้นะมันด่ามาก่อนไง แต่ผมก็พูดภาษากลางแต่มันรู้ได้ไงว่าผมเป็นคนอีสานน่าจะที่สำเนียงพูดด้วยแหละมั้งอันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกัน โดนดูถูกบ่อยมากคำว่าคนอีสานนี่ทำไมเขาชอบเหยียดหยามกันจังวะ ผมไม่รู้เหมือนกันนะเว้ยในเกมนะโชว์ลาวโชว์ลาบอะไรประมาณนั้น ผมก็งงไม่รู้ด่าไปเพื่ออะไรคนมันด่าแล้วมันสบายใจหรือเปล่า แต่ด้านดีของเกมมันก็มีเยอะนะครับผมเกมมันช่วยพัฒนาสมองช่วยฝึกเอออย่างเช่น ROV เนี่ยเกมที่ผมเล่นมันก็ช่วยฝึกสมองนะในการวางแผนที่จะชนะตีป้อมให้แตกเออเงี้ยแต่เกม Roblox เนี่ยมันผมก็เพิ่งเล่นว่ะมันมันมีหลาย map ดีเกม Roblox ก็ประมาณนั้นแหละเออ แต่ด่านที่กระโดดน่ะน่าจะฝึกสมองเราอยู่นะฝึกสมาธิดิเออด่านที่มันกระโดดแล้วก็ผ่านด่านไปเรื่อยๆยากๆที่ผมเล่น เออมันก็ช่วยพัฒนาสมองอันนี้ผมพูดอะไรมาเรื่อยเลยนะท่านผู้ชมทุกท่าน นั่นแหละอาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะนั่นแหละเกมก็ช่วยฝึกสมองช่วยให้เรามีสมาธิขึ้นแต่เราก็อย่าไปใจร้อนกับมันมากนะครับผมเกมบางเกมนะ อย่างเช่นเกมที่ตีรันฟันแทงกันก็อย่าเอาไปใช้ในชีวิตจริงนะครับผมขึ้นลงขึ้นศาลลำบากนะ ไม่ใช่ว่าผมผ่านมาแล้วผมมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะเว้ยแต่เรื่องบางเรื่องอะมัน มันเกิดขึ้นจริงๆนะเว้ยแล้วก็แบบไปไปพิมพ์ด่ากันในเกมไปนัดต่อยนัดตีกันอันนี้ก็ไม่ดีนะอย่าทำนะครับผมนะ มันจะทำให้เดือดร้อนพ่อแม่นะครับผมและเดือดร้อนตัวเองด้วยนะครับผมแล้วก็ จะเสียการเสียงานเสียการเรียนนะครับผมถ้ามีประวัติ ถ้ามีคดีติดตัวหรืออะไรเออประมาณนั้นแหละผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันด้านกฎหมายผมก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่ได้จบกฎหมายมาโอเค นั่นแหละครับผมนะ เออบางบางทีผมก็รู้สึกเบื่อเกมเหมือนกันนะเว้ยไม่รู้เป็นไรเว้ย เล่นไปแบบมันไม่มีอารมณ์จะเล่นเว้ยแต่ผมก็เล่นอยู่นะแต่บางทีมันไม่อยากเล่นไง ไม่อยากเล่นปั๊บ พอผ่านมาอีกทีอยากเล่น สลับกันอย่างนี้ในหนึ่งวันนะ ตื่นเช้ามาเล่นสมมติ กลางวันไม่อยากเล่นค่ำไม่อยากเล่นอยากเล่นไม่อยากเล่นดึกอยากเล่นไม่อยากเล่นบางวันเออประมาณนั้นมันสลับกันไปกันมา ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนผมหรือเปล่าอายุเยอะขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าเล่นเกมมาตั้งแต่อายุห้าหกขวบเออก็ผ่านมาสิบกว่าปีแล้วนะ ก็ ที่ระวังด้วยนะครับผมก็สายตาสั้นระวังสายตาสั้นนะจ้องคอมบ่อยๆนะจ้องแสงสีฟ้าบ่อยๆนะมันจะแยงตาเรานะแล้วมันจะทำให้เราสายตาสั้น แต่ผมไม่รู้ว่าผมเป็นหรือเปล่า <laughs> ผมก็ดูคอมมานานแล้วนะ แต่ถ้าอยากสายตาดีก็ใช้ หาวิตามินเอกินแล้วกัน น่าจะช่วยได้นะผมกินมะเขือเทศนะเว้ยผักบุ้งเงี้ย แครอทในวิตามินเอช่วยได้นะ ผมไม่รู้ว่าเหตุผลนั้นหรือเปล่าที่ทำให้ผมไม่สายตาสั้นสักทีเพราะผมจ้องคอมจ้องโทรศัพท์อะไรมานานแล้ว นั่นแหละครับผมก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผมเด็กๆมะเขือเทศถึงรสชาติจะไม่อร่อยแต่ก็กินไปเถอะ <laughs> น้ำมะเขือเทศดอยคำเงี้ยเออประมาณนั้นแหละ เอ้ยอันนี้ผมบ่นอะไรมาเรื่อยไปเนี่ย <laughs> ท่านผู้ชมเบื่อกันเลย โอเคนะครับ เดี๋ยวจบคลิปก็ได้ โอเค วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ถ้าใครชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมด้วยนะครับผม นะ ผมมาบ่นเรื่องเกมเฉยๆหรอก แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร เป็นความคิดส่วนตัวนะ กับเรื่องเกม กับเหตุการณ์ต่างๆ ที่ผมพูดไป ท่านผู้ชม จะคิดยังไงก็แล้วแต่วิจารณญาณในการรับชมนะครับผม ผมฝากไว้แค่นี้นะครับผม